โครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 ตอนเศรษฐกิจพอเพียงแก้โควิด -19 หลายๆท่านคงเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมาบ่อยครั้ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระราชทานให้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 และแม้ในวันที่ประเทศไทยประสบกับวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด -19 ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ได้ถูกหยิบยกมาปรับใช้เพื่อให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ คำว่าพอเพียง คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง เราอาจจะจำด้วยหลักง่ายๆ คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ประกอบด้วย พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และมีความรู้ มีคุณธรรม ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ คือการดำรงชีวิตให้เหมาะสม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และทำด้วยความพอดี ห่วงที่ 2 ความมีเหตุผล คือไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ควรตั้งอยู่บนการไตร่ตรอง ด้วยผลพิจารณารอบด้าน รวมถึงการคำนึงถึงผลที่จะตามมาอย่างรอบคอบ ห่วงที่ 3 การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ด้วยการมีความพร้อม เตรียมตัวตั้งรับได้ดีในทุกสถานการณ์ หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น โดยมีตัวช่วยตัดสินใจ 2 เงื่อนไข คือเงื่อนไขความรู้ที่จะต้องมีความรู้ในวิชาการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิต และพร้อมยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้าง คือ มีความเพียร มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักใช้สติแก้ปัญหา และใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาปรับใช้เพื่อความสุขที่เพียงพอด้วยการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส การลดรายจ่ายด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพ โดยเลือกปลูกพืชผักอายุสั้น และให้ผลผลิตเร็ว อาทิ ผักบุ้ง คะน้า ผักกาด กวางตุ้ง พริก มะเขือ กระเพรา เป็นต้น หากผลผลิตมากพอ สามารถเพิ่มรายได้ด้วยการจำหน่าย หรือแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และขยายโอกาสที่เกิดจากการพัฒนาศักยภาพตนเองสู่ชุมชน เพื่อการสร้างงาน สร้างอาชีพ เมื่อชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถใช้ประโยชน์ด้วยการรวมตัวกันในการผลิต จัดหาตลาด จัดหาแหล่งเงินทุน เพื่อขยายเครือข่าย อีกทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนในอนาคต